สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้นะคะเราทดสอบสูตรเอ่อ ซาลาเปานะคะ เราใส่กะทินะคะ อันนี้เขาเย็นตัวแล้วนะคะเนื้อนุ่มนะคะ เนื้อก็คือนุ่มเอ่ออันที่ลงมาใหม่ก็คือ ก็จะฟูนิดนึงนะคะเนื้อเขาก็จะฟูเดี๋ยวพอเขาหดตัวคือความเย็นนะคะเบาเอ่อความร้อนเบาตัวลงนะคะก็จะประมาณนี้นะคะ กะทิจะช่วยให้ความชุ่มชื้นนะคะหน่องหน่องก็คือจะชอบสไตล์กะทิเนาะลองเปลี่ยนจากนมสดมาเป็นกะทินะคะสัดส่วนนะคะก็จะง่ายมากนะคะคือใช้กะทินะคะครึ่งถ้วยตวงนะคะแล้วก็ น้ำเปล่านะคะอีกครึ่งถ้วยตวงแต่ถ้าอยากนุ่มมากก็ให้ใส่กะทิมากกว่าน้ำเปล่านะคะพอดีกะทิหน่องเหลือประมาณครึ่งเอ่อ ครึ่งถ้วยตวงพอดีนะคะหน่องก็เลยปนน้ำเปล่านะคะเข้าไป ก็ออกมาเป็นซาลาเปาแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราลองดูนะคะ ซาลาเปาวันนี้หน่องทำไส้เอ่อ ไส้หมูสับนะคะ เอ่อกุนเชียงไข่ต้มนะคะ นี่ค่ะ หน้าตาน่ากินมากเอาไว้กินเป็นอาหารเช้าหรือว่าเวลาเร่งรีบนะคะหน่องทำเสร็จหน่องก็แช่แข็งไว้นะคะเพื่อนๆลองทำดูค่ะกินอยู่ต่างประเทศนะคะต้องเตรียมอาหารเตรียมความพร้อมแล้วก็มีอาหารให้เราได้ได้รับประทานได้อย่างรวดเร็วนะคะไม่ไม่ยากเลยนะคะนี่น่ากินมากเลยเดี๋ยวเราจะผสมซอสนะคะซอสพริกนะคะกับน้ำตาลเล็กน้อยก็จะเป็นซอสที่แบบประเทศไทยนะคะอันนี้นุ่มมากนะคะเนี่ยค่ะ เนื้อนุ่มถ้าเป็นตามซาลาเปาร้านจีนนะคะพอเขาเย็นตัวแล้วมันก็ มันก็จะอีกแบบนึงอะค่ะ เนี่ยค่ะ น้ำลายไหลเลยโอเคก็มาแชร์กันเท่านี้นะคะเดี๋ยวน้องแปะลิงก์วิธีการทำซาลาเปาไว้ให้นะคะหรือใครอยากจะสะดวกด้วยวิธีทำด้วยแป้งสำเร็จรูปนะคะน้องจะทิ้งไว้สองลิงก์นะคะไปกดดูกันเอาเองนะคะวันนี้ขอตัวลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบายค่ะ